สวัสดีครับพี่น้อง ตื่นแต่เช้านะครับ มื้อนี้นะครับ ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นใส่สันแข็งจั่งใดของมื้อคืนนะครับ แล้วก็ถมที่เป็นจั่งใดนะครับ หัวหยอง หัวกระตื่น <coughs> ไปเบิ่ง นะครับ มาดู ดู
ไหนไม่ขึ้นบน
อันนี้คือที่ที่เพิ่นถมแล้วนะครับ ถ้าถมแล้วก็จะทำคอกวัว คอกวัว คอกไก่ คอกควาย ล่าสุดพ่อใหญ่สังอยากได้เฮือนน้อยมาตั้งคือสิงามแท้ล่ะ <laughs> มันเห็นถมขึ้นมาแล้วมันงาม
นี่หมดนี่
บอกพ่อใหญ่สังเอาเขามาหว่านให้หน่อยเด้อ เขามาหว่านทั่วเลย ให้มันอัน เขามันเกิดมันจะได้ยั่งหน้าดิน หน้าดินจะได้แน่น
ได้ค่ะ
ต้องเจาะหน้าดิน นี่หว่านนำคลอง เขาหว่าน หว่านนำคลองบ่ได้หว่านหลายดอก หว่านนำคลองพอ แต่ถ้าหว่านเบิดก็สิดี นี่ครับพี่น้อง ก็ถมแล้วก็เป็นประมาณนี้ ให้เห็นอีกตัวเดียวนั้น เห็นพื้นที่ครับ แล้วก็ส่วนคลองที่ลอกขึ้นก็สิประมาณนี้ครับ พอแล้วที่ลอกขึ้นก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะลึกลงประมาณ 50 เซน 50-60 เซนนะครับ 50 เซน จากเดิมที่มันนั่นหย่วยลงไป อันนั้นก็คือเราไม่ต้องไปทำให้มันถึงตรงนู้น เพราะว่าตรงนู้นเอาไว้ให้มันเป็นที่รองรับเผื่อดินมันทรุดลงมานิดนึง เนี่ยครับ ประมาณนี้ นี่คือท่อน้ำที่เราใส่ไว้ เขาถึงใส่สันแข็งประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าพอเอาขี้ดินใส่อีกก็สิดีอยู่
เผื่อมันยุบ
เผื่อมันยุบ บอกอีพ่อหน่อยเด้อ จ้ะ ถ้าเจอแล้วครับ เลยไปพ่อเอาใส่หม่องนี้มันเนินขึ้นมาจากคันแทนาจัก
ใช่
คืบก็ได้ คืบสองคืบจั่งซี้ แล้วก็สิตักใส่ให้ดอก นี่ ใส่หม่องสันให้มันโน้นขึ้นจากคันแท เพื่อมันยุบ ยุบแทนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าก็จะปล่อยน้ำให้มันไหลจากฝั่งนู้นให้มันไหลมาฝั่งนี้ เดี๋ยวพอเราใส่อีกบอกแล้ว <coughs> ถ้าท่อมาแล้ว เอื้อยก็เอาท่อมาวาง วางตามแนวที่เฮาตอกให้ลาวก็ได้ เดี๋ยวมันสิบอกลาวไว้ว่า ถ้าบ่อยากจกเอาดินอยู่นา ให้รถดำเอามาเทไว้ให้ก็ได้ จกจากดินหม่องหั่นน่ะ เอามาเทไว้ให้ก็ได้ครับพ่อ มันค่อยสิบ่ได้เอาดินอยู่ในนา ค่อยสิบ่ได้ปรับใหม่ ถ้าได้ปรับใหม่ก็คือปรับหม่องที่มันบ่สม่ำเสมอเท่านั้นครับ ก็จะทำแบบนี้ครับ ประมาณอีกห้าท่อนะครับ อีกห้าสัน เพราะว่าอันนี้เขาเรียกสันแข็งนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นคลองยาวปุ๊บ พอมันเป็นคลองยาวปุ๊บแล้วทีเนี้ย เวลาเฮาสิกินปลาจั่งซี้ เฮาต้องสูบน้ำออกเบิดคลองยาวประมาณ 200 เมตร ถึงสิได้กินปลา มันโดนครับ บัดทีนี้ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดเป็นวัก เพื่อเลี้ยงปลาเป็นชนิดชนิด แล้วก็จะได้สูบปลาขึ้นกินแบบง่ายๆ ครับผม อันนี้เป็นวิธีคิดของเจมส์บอลเอง เพื่ออยากเอาปลาดุกมาเลี้ยง หรืออยากเอาปลาแนวอื่นมาเลี้ยงนะครับผม ก็จะได้แบบเป็นสัดเป็นส่วนครับผม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจะได้อาบน้ำแล้วก็เดินทางไป กทม. แล้วนะครับ ฝากพี่น้อง กทม. เป็นกำลังใจให้เจมส์บอล อธิณัณ ยายหยี เกตมณี แล้วก็พี่ต้อมด้วยนะครับ พี่ต้อมมาด้วยนะครับ ไปพี่น้องครับผม